สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูตอหญ้าตอ2ของสวีทจัมโบ้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ก็จากคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมทำให้ดูแล้วว่าไอตัวสวีทจัมโบ้นะครับ ผมปลูกอยู่ที่ 70 วันนะ65 วันถึง 70 วันผมถึงตัดนะครับ แต่เขาบอกว่า คนที่ขายเนี่ยเขาบอกว่า 45 วัน แต่อย่างที่บอกนะครับ การดูแลและก็สภาพพื้นที่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะพามาดูนะครับว่าตอ2ของสวีทจัมโบ้มันเป็นยังไงนะ ตอนนี้ตอ2นี่รู้สึกจะเกือบ 60 วันแล้วนะครับ เกือบ 60 วันนี่คือให้หญ้าให้น้ำ ให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนการให้น้ำก็ ฝนโดนฝนอยู่2ครั้งนะครับ แล้วก็น้ำทั่วไปก็ให้บ้างนะครับประปรายนานๆทีให้นะครับ จริงๆน้ำประปามันลดน้ำหญ้ามันไม่ค่อยงามหรอกนะครับ มันไม่ตายลดน้ำพอไม่ตายนี่แหละ แต่ว่ามันจะให้งามเหมือนน้ำฝนมันสู้ น้ำฝนไม่ได้นะครับ ความสูงตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะเมตรนิดๆนะครับ แต่ว่า ลำต้นกอมันจะไม่โตเหมือนตอนแรกนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ มันมีศัตรูพืชอย่างอื่นเข้ามาด้วย ศัตรูเขาเรียกว่าหญ้าอย่างอื่นขึ้นมาด้วย มันแซมขึ้นมามันแย่งอาหารกันครับ มันไม่เหมือนกับ หญ้าเพียวๆ มันมีพวกหญ้า อะไรไม่รู้หญ้าหวายหญ้าอะไรต่างๆ ขึ้นมานี่กันครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้แหละ ตรงที่ตัดแรกๆมันก็จะงามขึ้นมาหน่อย ก็จะประมาณเมตร10 เมตร 20แล้วแหละนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงที่ ตัดช้านะครับ ตัวเนี้ยตัดล่าสุดนะหลังสุด เพื่ออะไรตัวนี้นะตรงนี้ ตัดหลังสุดก็อยู่ประมาณที่น่าจะอยู่ประมาณที่ 40 วันได้แหละ เพียงแต่ว่ามันไม่งามนะครับ ตัวนี้มันไม่งาม แต่มันก็เกิดดีนะ แต่ก็ดีอยู่ แต่ก็ดีสำหรับ ต้นที่มัน เราตัดไป อย่างสมมติว่าเนี้ยนะ จาก1มันก็เป็น2เงี้ย หรือจาก2ก็เป็น4นะฮะเห็นไหมบางต้นก็เป็น4อย่างเงี้ย มันแตกก็ดีอยู่นะครับสำหรับตอ2ได้ตอ2อยู่นะ ซึ่ง จะพามาเปรียบเทียบนะครับว่า ระหว่างสวีทจัมโบ้กับเนเปียนะครับ มันเป็นยังไง ข้อดีข้อเสียที่ผมทดลองมาเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้นะ ตอนนี้เป็นพื้นที่นานะ เป็นพื้นที่นานะครับ ก็เดี๋ยว อีกสักไม่เกิน1เดือนก็จะไถแล้วล่ะนะไถไว้หว่านข้าวไว้ปลูกข้าวกันนะครับ ก็ สรุปโดยรวมแล้วนะครับ ผมว่า ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง2อย่างนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งเนเปียแล้วก็ สวีทจัมโบ้นะครับ สวีทจัมโบ้ ก็ดีนะครับ ก็ปลูกก่อนนะครับ ปลูกก่อน หรือว่าปลูกพร้อมกันกับเนเปียก็ได้นะครับ เพราะว่าสวีทจัมโบ้เราก็จะได้กินก่อนนะ พอได้กินก่อนปุ๊บนะครับ มันก็พอสวีทจัมโบ้หมดปุ๊บ ก็จะมาต่อที่ เนเปียครับอันนี้ผมว่าจะเอาพันธุ์นะ แต่ปรากฏว่าไอ้นกอ่ะนะครับ นกก็มากินก่อนนะนกกินใกล้หมดละ อาจจะมาแย่งนกไว้สักหน่อยอยู่นะ ถ้ามาดูเนเปียนะฮะเห็นไหมเนเปียตรงเนี้ย เนเปียตรงเนี้ยปลูกพร้อมกันเลยนะวันเดียวกันปลูกวันเดียวกัน แต่ว่าเนเปีย1ไร่กับสวิตจัมโบ้1ไร่ การเลี้ยงวัวได้เวลาต่างกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าปริมาณเนเปียมันได้เยอะกว่า นะครับเพราะว่าเนเปียได้เยอะกว่าอยู่แล้วแหละนะเนเปียนี่ก็จะอยู่ได้ไร่หนึ่งก็ น่าจะอยู่ได้เกือบเดือนนะเป็นเดือนนู่นแหละนะครับเพราะว่าเลี้ยงแบบเฉพาะบดให้เฉพาะตอนเย็นนะครับ ลำต้นเนเปียนะก็งามอยู่นะครับ ส่วนไอตัวสวีทจัมโบ้นะครับมันก็ ไร่หนึ่งก็ประมาณเต็มที่ก็ รู้สึกจะประมาณ20วันนะ20วันให้แบบเฉพาะตอนเย็นเหมือนกันนะ อันนี้เนเปียก็มีงามบ้างไม่งามบ้างเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ใช่จะงามแบบ 100% นะก็งามอยู่นะ ส่วนตอตรงนี้ผม เนเปียเนี่ยนะครับผมไม่เอานะเพราะว่า เดี๋ยวก็จะโละทิ้งละเพราะว่าเดี๋ยวจะปลูกข้าวจะไถทิ้งละนะมันก็มีทั้งจุดงามและไม่งามมาแหละเห็นไหมครับตรงนี้มันก็งามนะ ตัวนี้มันก็งาม ถ้าตรงไหนงามมันก็ได้เยอะอย่างนี้นะครับนี่อันนี้คือเนเปีย มันได้เยอะกว่าแน่นอนครับได้เยอะกว่าสวีทจัมโบ้เพียงแต่ว่า เนเปียเนี่ยนะครับกว่าจะได้ตัดมันก็ใช้เวลานานนะ90 วันเลยนะครับ90 วันกว่าจะได้ตัดของผมเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบแล้วในฤดูทำนานะครับ เนเปียชุดนี้ผมได้ตัดแค่รอบเดียวนะครับตัดรอบเดียวเดี๋ยวก็ต้องไถละแต่ถ้าสวีทจัมโบ้ ก็ได้ตัด2รอบ ประมาณ2รอบ แต่ก็นะครับ ถ้าเนเปียก็รวมๆก็ไร่หนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ30กว่าวันเกือบ40วัน และนะครับไอสวีทจัมโบ้เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับรอบ2มันก็นะครับปกติเขาบอกว่า45วันนี่แหละแต่ของผมมัน60วันถึงได้ตัด นะตรงนี้ตอนนี้ต่อ2นะ60วันถึงได้ตัดก็ แสดงว่าไอตัวสวีทจัมโบ้เองนะครับ ถ้า60วันได้ตัด รวมๆแล้วปริมาณ โดยค่าเฉลี่ยที่ เหมาะสมแล้วมันก็จะอยู่พอๆกันอยู่ที่ เลี้ยงได้ประมาณ40วันเช่นกันเพราะว่าไอ้สวีทจัมโบ้เนี่ยนะครับมันได้ตัด2รอบนะครับแต่เนเปียเองนะครับเนเปียเอียงได้ตัดแค่ รอบเดียวนะครับสุดท้ายค่าเฉลี่ยก็คือพอๆกันนะครับแต่ข้อเสียนะของสวีทจัมโบ้เองนะครับเวลาตัดมัน ถ้าหว่านเอาอย่างเงี้ย ถ้าหว่านเอาอย่างงี้มันไม่เป็นแถวเป็นแนวมันไม่เหมือนเนเปียนะ เนเปียมันจะเป็นแถวเป็นแนวเวลาตัดมันจะตัดง่ายแล้วก็เก็บง่ายแต่ถ้าไอสวีทจัมโบ้อย่างเงี้ยครับ มันหวานแล้วก็มันไปอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่เป็นแถวเป็นแนวเวลาจัดเก็บเวลาหอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็หอบยาก นะไม่เหมือนเนเปีย แต่มันไม่คันนะครับ เนเปียมันจะคัน นะอันนี้มันตัวมันงามตัวมันงามก็ท่วมหัวผมแล้วแหละนะครับ เป็นบางอันนะ แต่บางทีมันก็ไม่ได้สวยมากหรอกอันนี้คือตอนะตอสองนะครับ ให้ดูว่าถ้าจะสับก็ได้แต่ถ้าไม่สับก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเปรียบเทียบดูแล้ว ว่าถ้าปลูกพืชหลังนาเนี่ยนะครับ ระหว่างเนเปียกับสวีทจัมโบ้แบบไหนมันดีกัน สรุปแล้วถ้าเป็นไปได้ผมก็แนะนำว่าให้ปลูกทั้งสองไปเลยนะครับ ทั้งสองไปเลยเพราะว่า อะไรเพราะว่า ถ้าหมดตัวหนึ่ง ก็ได้ใช้อีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียของสวีทจัมโบ้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยได้ ต้องซื้อพันธุ์เขานะครับ ไม่เหมือนเนเปียนะเนเปียมันปลูกแล้วมัน เราเก็บพันธุ์ง่ายนะครับสวีทจัมโบ้เนี่ย พันธุ์มันต้องซื้อเขาตลอดนะครับ ถ้าเก็บเองได้ไหมเก็บได้ครับ แต่ถ้า เป็นหน้าที่มันไม่ใช่หน้า เขาเรียกว่าอะไรอะหน้าที่มันมีนกเยอะอย่างเงี้ย ผมเหลือไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมทั้งนกทั้งหนูลงมากินเลยนะ <laughs> มันก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างจะเก็บไว้อยู่แต่ว่าอาจจะเก็บได้ไม่เยอะหรอกนะครับ ไม่เหมือนกับที่เราซื้อเขาเพราะว่าซื้อเขาเขามีเยอะเนี่ยก็เป็นรอยของหนู หนูก็เข้ามาแทะเล็บอย่างเงี้ย หนูก็มากินอย่างเงี้ยแหละ นะอันนี้คือ สวีทจัมโบ้นะครับ สรุปแล้วก็ พอๆกันนะครับ โดยค่าเฉลี่ยระหว่างเนเปียกับสวีทจัมโบ้นะพอๆกันถ้ามันงามนะครับ มันก็ค่าเฉลี่ยพอๆกันนั่นแหละ ดีทั้งสองอย่างนะครับ ก็ไปเลือกเอานะครับ ใครสะดวกอยากซื้อนะครับสวีทจัมโบ้ก็ซื้อ อยากปลูกเนเปียก็ปลูกนะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วมันพอๆกัน เพราะว่าไอ้ สวีทจัมโบ้มันได้2รอบ แต่เนเปียได้รอบเดียว นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ มาเปรียบเทียบให้ดูว่า ระหว่างเจ้าเนเปียกับสวีทจัมโบ้ มันดีต่างกันยังไง สรุปว่า ค่าเฉลี่ย1ไร่เหมือนกัน ปลูกได้เลี้ยงได้สัตว์ได้ ค่าเฉลี่ย1ไร่เหมือนกัน แต่เลี้ยงสัตว์ได้เท่ากันนะครับ สวัสดีครับ